สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพจมาน แซ่จาง ชั้นม หกทับสอง เลขที่ สามสิบห้า วันนี้จะมาร้องเพลงเกี่ยวกับการเกิด Actionpotential ค่ะ ระยะพักที่มันมักจะมีการปั๊มโซเดียมออกสามโพแทสเซียมเข้าสอง ข้างนอกนั้นบวกและข้างในนั้นลบ พอครบกระบวนการปั๊ม น้องโป น้องโซ หากเกิดการกระตุ้นไปจนถึง threshold เป็นผลให้โซเดียมเปิดประตู Na โซเดียมข้างนอกวิ่งเข้ามาในเซลล์เกิดการสลับขั้วกัน นอกและในสลับกัน ทุกคนนั้นรู้ทัน เรียก depolarize depolarize กลับไปเป็นขั้วเดิมโซเดียมอันเดิม มันจะปิดประตูรู K แล้วเปิดแทนดัน K ออกไป และเธออยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ยากเย็นแค่ปิดประตูแค่นั้นไง